ค่ะสำหรับคนที่จะขับรถไปสวนสุนันทานครปฐมวิทยาลัยนิเทศศาสตร์หรือวิทยาลัยโลจิสติกส์เดี๋ยวมาดูกันด้านหลัง background เรานี่เองเห็นไหม เดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่หน้ามหาวิทยาลัยมหิดลนะจ๊ะ นี่คือหน้ามหาวิทยาลัยมหิดลขับตรงไป ขับตรงไปเลย เสร็จแล้วไกลๆเห็นไหมคะมันจะมี Clock Tower หอนาฬิกาสีขาวพอเจอปุ๊บก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็เจอสถานที่ที่รถติดตลอดรถติดทุกวันทุกเวลาจะวันหยุดวันอะไรก็รถติดตรงนี้ตรง500เมตรนี้เป็นจุดที่รถติดมากแล้วก็น่าเบื่อมาก บางทีแบบติดแบบว่า3ไฟแดงอะมีไฟแดงเดียวนะแบบติด3ครั้งอะ ก็ค่อยๆกระยึกไปตรงนี้เป็นจุดที่น่าเบื่อที่สุดของทั้งเส้นทางแล้วก็ ไม่รู้สิเบื่อแล้วก็พอคุณถึงจุดนี้ก็รีเซ็ตเส้นระยะทางให้เป็นศูนย์ เราจะจับกิโลตั้งแต่ก่อนที่เราจะเลี้ยว จับกิโลเป็นระยะทาง 8.5 กิโลเมตร ตอนนี้ก็เริ่มเคลื่อนตัวแล้วนะคะ หลังจากที่เราเลี้ยวขวานี่ไปเราจะนับไป 8.5 กิโลเมตรนะ ยังไม่เลี้ยวเลยเนี่ยติดอยู่เจออีกไฟแดงไหมเนี่ย อ๋อ มันเป็นจุดที่แบบติดมากแล้วมันติดมานานแล้วเมื่อก่อนเราเรียนอยู่มหิดลวิทยานุสรณ์ตรงเนี้ยตรงนี้ก็ติดตลอด ติดมาหลายปีแล้ว อีกด้านหนึ่งก่อนจะออกจากตรงนี้ขากลับก็ติด ขากลับก็มักจะกลับเส้นทางลัดมากกว่า <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูทางตรงนี้ต่อเห็นไฟแดงข้างหน้าไหมเนี่ยแหละเจ้าแยกนี้ลุยเลยเลี้ยวขวา หลังจากเลี้ยวขวาเมื่อกี้บอกไปเท่าไหร่นะกี่กิโลเมตรนะ 8.5 ขับตรงอย่างเดียวไม่ว่าจะมีแยกไหนมีทางรถไฟหรือว่ามีสะพานหรือว่าจะมีแยกไฟแดงให้ขับตรงอย่างเดียวถ้ายังไม่ครบ 8.5 ไม่ต้องทำอะไรนะตรงอย่างเดียว ตรงนี้ไฟแดงแรกคุณจะเจอมันตอน 1.3 กิโลก็ไม่เป็นไรก็แค่ขับตรงไป ขับตรงไป ขับตรงไปจนกว่าจะครบตามที่กำหนดอ่ะ 8.5 กิโล ไปเรื่อยๆเลย ส่วนใหญ่ขับเลนขวาเลนซ้ายรถชอบจอดแต่ว่าเลนขวามันจะมีน่ารำคาญนิดนึงเวลารถที่เขาจะเลี้ยวขวารถที่เขาจะกลับรถอย่างเงี้ยมันจะติด แต่ก็ยังดีกว่าเลนซ้าย เราจะไปเลนซ้ายก็ต่อเมื่อ ใกล้ถึง 8.5 ละถ้าคุณเห็นว่า 8.3 8.4 ที่ไอ้เครื่องจับกิโลของคุณคุณก็ชิดซ้ายได้ละ ชิดซ้าย แล้วก็ช้าลงนะ แล้วก็คอยดูป้ายนะ ป้ายจะใหญ่มาก แต่มันจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ไกล แต่ป้ายมันใหญ่มากนะคะ ด้านซ้ายมือเห็นป้ายไหม มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานครปฐม เลี้ยวซ้ายไป เข้าซอย ซอยนี้นะคะ ขับไป 1.9 กิโล ไม่ว่าจะมีแยก 3 แยก 4 แยกก็ตรงไป ไม่เป็นไร ตรงอย่างเดียว ตามทางอย่างเดียว ตรงไปจนสุดน่ะ ทางมันจะโค้งของมันเอง ก็แค่ไปตามทางโค้งขวานิดนึง แล้วก็ ข้างหน้าก็โค้งซ้ายนิดนึง แล้วเดี๋ยวก็จะเจอคุณยาม ยามก็จะถามว่ามาทำอะไร แล้วก็บอกไปตามความจริงนะคะ โอเค แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปหาที่จอด ใครจะทำอะไรไปวิทยาลัยไหนก็แล้วแต่มีหลายตึกนะคะ ที่จอดรถเยอะอยู่ แล้วเราจะไปวิทยาลัยนิเทศศาสตร์ แล้วก็ขับไปหาที่จอดนะ ถึงแล้วในประตู สวยเนาะ เข้าประตู แล้วก็ ไปโควิด checkpoint มี green screen ไซโครามาด้วย ไม่เชิงขนาดไซโครามา มันเป็นแค่ฉาก ถ้าไซโครามามันต้องทั้งห้องใช่ป่ะ มันต้องมีอย่างน้อย2ด้านใช่ป่ะ สวัสดีนะ กดไลค์แล้วกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ อิ นี่รถเรา สวยงาม เห็นไหมคิงเติม S ด้วย รักหลายคน รักหลายพระองค์ เราชาวฝั่งธน เราชอบพระยาพิชัยดาบหัก เห็นไหมขับมาด้วยตลอดทั้งตลอดทางเลย